พระมาแล้วนะครับ
หวัดดี เอาบุญมาให้
อ่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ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 
กันเราเห็นหลายวัน
ยังว่าไม่เห็นกันเลย
เย็นนี้ก็จะ
เย็นนี้บุญที่ไหนอีกล่ะ
3 วัน
ฮะ
ไปสว่างแดนดินไปเลาะอำเภอสว่างแดนดิน 9 วัด
โอ้โห
โอ้
โอ้โหบุญหนักแล้วเนี่ย
ฮะ
บุญหนักแล้วเนี่ย
ไม่ละ มี ลูกพระพาไปรถตู้
โอ
อ๋อ
้
นำทีมมันไป พระอาวุโสนะ
อืม
87ขึ้นไป
อ๋อ
โอ้ยไอ้ที่
อ๋อ
รถประมาณ16 คัน
ว
ไปคารวะนะ
โอ้ยที่ไปคารวะ
ันนี้ญาติธรรมมาเยอะนะครับ ญาติธรรมมาเยอะ
วันพ่อก็ ไม่ได้อยู่ ไปทำบุญวันพ่อแล้วก็ไป
วัน วันแม่
วัดอุดม วันพ่อแล้ววันที่28เมื่อกี้นี้แต่วันแม่
โอ้วันพ่อนี่นึกว่าวันแม่ที่จะถึง
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อ
นี่
อยู่ ไม่รู้จะไปทางไหนยัดไปอุบลอยู่ หรือไปทางไหน
<laughs>
นี่ดูญาติ
ลูกสาวไปเข้าค่าย
มาดูญาติธรรมหน่อย
เออเหรอ เข้าค่ายที่ไหน
นะครับญาติธรรม
เข้าค่ายลูกเสือ
อืม <laughs>
นี่มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกัน
พากันไปก็ไปนอน
บ๊ายบาย
<laughs>
ฝนตกก็ออกจากเฮือนบ่ได้แต่ขี้มูกไหล
<laughs> อ่า
ทำไมล่ะ
ขี้มูกบ่ไหลเนาะ
อืม
โอ้
ไป
มาแล้วบอกนี่ครูนะใช่ล่ะ
แต่
กำลัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปล่ะ <laughs>
อ่า ยักษ์คูมาแล้วนะครับ
ยาครูมาแล้ว
ยักษ์คูมาแล้ว
ยาครูมาแล้ว ตรงเวลาเป๊ะๆมันจะครูนะ วันนี้ตื่น 4:30 งั้นก็ไม่ทัน จะตื่นมันช้า ตื่นมันช้า
อ่า
สีแดงกับสีเหลืองเลยไม่เห็นวัน
อ่า จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุโน สุขัง สาธุสาธุสาธุ
สาธุให้แข็งแรงสวยๆรวยๆ
ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้รวยขอให้รวยแล้วก็ขอให้สวยขอให้รวยนะครับ
จ้า <laughs> รวยเท่าหัวหน้าก็พอที่ดินมี100 ไร่นะเอาผัด
สาธุสาธุ ค่ะ
เอา
แม่
ค่ะ
มี
ที่ดิน
เช่นกันนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
มดออมโลก
มีอายุมั่นขวัญยืนปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขตลอดไปค่ะ
สาธุ
คือบอกแบ่งธรรมะให้แน่ใครจำศีลภาวนาสมือนั่น
แม่
เอาก็แบ่งให้คือไม่พูดว่าโอ้ธรรมะ
อ๋อให้ ให้บุญให้บุญสาธุสาธุ รับบุญไปด้วยนะครับสาธุสาธุเดี๋ยวจะไปฟัง
เออ
เทศ
เออต้องให้ครบองค์
ฟังเทศ ฟังเทศก็นั่งสมาธิไป ฟังไปก็เทศมันยาว
อืม
ก็ประมาณ50 นาที ญาติธรรมเขาก็บอกเอ๊ะคุณตาหลับหรือเปล่า
เจ๊ตุนนะ
<laughs> บอกไม่ได้หลับ
นอนไปนะฝันเห็นสองผัวเมียเข้ายาน
อืม
เลยขอเข้าไปดู ถ้าคนไหนไม่เข้าไปดูจะไม่เห็นธรรมะ
<laughs> โอ้สาธุสาธุสาธุ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อืม
อนุโมทนาบุญนะครับ
บรรยายไม่ถูก บรรยายไม่ถูก
อืม
บรรยายไม่ถูก
<laughs>
อืม
ก็ธรรมดาแล้วคนแก่เนาะคนเขาก็ถามว่า
โอ้ยยายตุ่นเสือบริวารและตีลังกานอนไปแล้วอันนั้นเราปึ๊บปั๊บป้านางมดมือมันเงินที่จะแคบนะส่งผู้เมียนะ มดเอ้ย
<laughs>
ถ้าไม่ขออนุญาตไปดูก็จะไม่รู้ว่าเพิ่นมาขนาดใด
ว่า
เอาน่ะ ยายตุ่นน่ะมีแต่ปวด
ว่า พื้นฐานพื้นฐาน
อ้าว โอ้
ญาติธรรมก็กลับแล้ว ญาติธรรมก็กลับแล้ว